โอเคครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่เช่นเคยตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่
ตีสองห้าสิบครับ
ตีสองจะตีสามนะครับผมคืนนี้ก็เช้าเหมือนเดิม
ยาวไป
เมื่อวานก็ตีสี่นะครับผมก็วันนี้นะครับซึ่งเราได้ประกอบเจ้าเครื่องประวานของคันนี้นะครับแล้วก็เจ้าของรถดูหนังหน้าด้วยดูหนังหน้าด้วยเอ้ยเฮียแม่งแต่ละคนนี่แอคทีหายนะครับผมก็คันนี้นะครับผมต้องบอกสเต็ปเครื่องเลยนะครับคือห้าสี่ชักเดิมของประวานนั่นเอง
แต่เจ้าของมาสี่เก้า
เออ
อืม no no no
นะครับผมนี่ดูสภาพเครื่องโคตรเละ บอกเลยว่าโคตรเละ
เมื่อกี้ผมแอบขูดด้วยเนี่ย
นี่เหรอ
ใช่ผมขูดเล่นเนี่ย
โอ้โหโคตรเละแล้วก็อันนี้เป็นลาย limited
ใช่
นะครับ
จัด
ลายปาวะไอ้ยลายไอ้อะไรวะ ลาวา
ลาวา
ลายลาวาก็คือแบบ
จัดทำ
ไอ้นนนี่พ่นไว้
ใช่ผมพ่นรองพื้นแล้วเก็บไว้หลายวันจัดผมพ่นสีจริงแม่งพ่นไม่ติดลอกเฉย
เออ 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 แล้วก็อ่าสีมันแตกนะครับสีมันแตกก็คือแม่งเอาดูไปดูมาแม่งสวยถ้าเคลือบแล้วคือสวยเลย
ใช่ จะ ใช่
จริงๆแล้วแม่งเจ้าของแบบว่าเฮ้ยพี่เออเสียบชอบเอาแบบนี้อีกนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเรือนลิ้นเร่งก็ใช้เป็นยี่สิบเจ็ดนะครับเรือนลิ้นเร่งยี่สิบเจ็ดมิล
เดินเข้า เสือกชอบอีก
นะครับสเต็ปนี้ได้มาจาก ช่างเบียร์จันจันสิบสามเพราะว่าส่งเสื้อส่งฝาอะไรไปควานตั้งนานแล้วนะครับจอดนี่ก็หลายคนก็คงเห็นนะครับประมาณหกเดือนได้แล้วมั้ง
ห้าหกเดือนแล้ว
ห้าหกเดือนนะครับผมนานมากกับเจ้าคันนี้ที่จอดไว้ทำไมถึงจอดนาน
เฮ้ยแป้งได้ข่าวว่าจะหาเวฟร้อยยี่สิบห้ามาปั้นเหรอ
ใช่
อุ้ยแล้วเอาตังค์มาจากไหนอ่ะ
โอ้ยนี่เลยจ้ะ แอท บี เอ็น เก้าเก้า เจ้านี้นะจ๊ะ แตกไว โอนไว บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วมีบริการ True Money Wallet ด้วยนะจ๊ะ บริการรวดเร็วทันใจ เหมือนไวๆให้โชคเลยอะอะไรอย่างเงี้ยโหแตกโป๊ะปะมากเลย
โอ้โห โอ้โห
และยิ่งนี่นะ ตอนนี้มันเป็นกระแสใช่ไหมมีเจ้านี้เจ้าเดียวเลยจ้ะ แอดเข้าไปนะจ๊ะ แอท บี เอ็น เก้าเก้า
Two hours later.
บอกพ่อบอกว่าเอาตังค์มาทำรถแต่แม่งเอาตังค์ไปเลี้ยง หมดเลยแต่เลย
โคตรหยาบ
เอาไปเอามาพ่อต้องเอาตังค์มาให้พี่โดยตรงไม่ให้ผ่านมันแล้วนะ
ไม่ต้องให้ผ่านมันนะดีแล้ว
ครับผม
เออกูหนีสบายเสมอ
นะครับก็เลยตอนนี้ได้งบมาประมาณ สี่พัน นะครับก็เลยซื้อแบตมาเปลี่ยนใหม่แบตนี่ก็พังไปแล้ว มันไม่พังอะแต่คือมันเสื่อมตั้งนานแล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทีเด็ดไม่ใช่อยู่ตรงนี้ครับผมทีเด็ดอยู่ตรงนี้ อ่ามาดู เป็นไง ปั๊มติ๊กครับผมดูสภาพดูก่อน โอ้โห
ดำปืด
ดำปึ๊ด
สนิม
โอ้โหไม่รู้มันขี่ได้ไงต้องบอกก่อนว่าคันนี้แล้วเมื่อก่อนอ่ะมันเป็นลูกเดิมลูกแบบเดิมโรงงานเลยขับแล้วลูกติด
เดิมทางเลย
ขับให้น้ำมันเครื่องแห้งอ่ะคิดเอาอ่ะขับลูกเดิมน้ำมันเครื่องแห้ง
โคตรเฟี้ยว
และทีเด็ดคือตรงนี้ ดู ทุกคนมีเศษเห็นเศษไหม เห็นเศษไหม
หรือว่าปะการัง
ดูดิ อันนี้ไม่ใช่ว่าที่เราแกะแล้วมันหล่นลงไปนะไม่ใช่นะ
มันอยู่นี่แล้ว
มันอยู่ตั้งนานแล้ว นะครับผมเพิ่งแกะเจอเมื่อกี้ นะครับก็ประมาณนั้นสำหรับเจ้าคันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะไล่เป็นน้ำมัน อี แปดห้า แล้วเดี๋ยวเราจะดูดเอาพวกเนี้ยเศษพวกเนี้ยเอาออกให้หมดเลยนะครับแล้วก็ทำความสะอาดนิดนึง แล้วก็เห็นว่าเจ้าของมันบอกว่าเวลาเติมน้ำมันเนี่ย เต็มถังแล้วมันจะซึมออกจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องหาอะไรมาอุดด้วย นะครับผมมันจะซึมออกเพราะว่าสนิมมันแดงไง
สนิม
ผิวสัมผัสมันไม่ไม่ไม่สม่ำเสมอ
คันนี้ คันนี้เพิ่งเอาโครงไปปะมานี่
อืมนี่โครงทีเด็ดเลย ป่ายับ เห็นไหมไม่รู้ว่าตรง
ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้
ตรงกับรูน็อตยึดเครื่องหรือเปล่านะครับ
ก่อนหน้านี้
เดี๋ยวเราต้องลองหิ้วขึ้นดูนะครับผมก่อนหน้านี้นี่คือแบบโครงตรงนี้ไม่มีเลยนะทุกคนตรงนี้ไม่มีเลยนะ
ตกหลุมที่มีหักอะ
ใช่
สสนิมแดกหมดเลย
สนิมแดงหมดเลยยิ่งกว่ายิ่งกว่าน้องสนิมเอาตรง
น้องสนิมเองยังยังยอมแพ้อ่ะชื่อน้องสนิมอ่ะ
ใช่ น้องน้องสนิมยอมแพ้
ไอ้น้องสนิม วี สองหรือเปล่า
นะครับ ท่อนะครับท่อตอนนี้อยู่ร้านพี่มอสเป็นท่อของใครนะ
มาพี่มอส ท่อเป็นของพี่มอส
เออของพี่มอสนะครับมอสมอสบัดดี้นั่นเองนะครับสเต็ปห้าสี่ชักเดิมของปาวานนะครับคันนี้จะไล่เป็นกล่องเดิมกล่องเดิมก่อนเพราะว่ากล่อง remap เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับแต่เราจะไล่กล่องเดิมก่อนนะครับโดยเอาด็อกเตอร์ เอ พี ไอ อ่านค่าเอา นะครับก็คันนี้ ทำเป็นแบบขี่เล่น ขี่เล่นใช้งานเอาไปรับ
ขมคอ
หาเอ้ยแม่งพ่อเอาตังค์มาให้ทำรถแต่แบบเอาไปเลี้ยงหมดเลยเย็ดเป็ด
เรื่องหี
โอเคก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าประวานนะครับเดี๋ยวเราจะดูดออกให้หมดเลยแล้วก็ฝากติดตามด้วยเจ้าของเฟซก็สปายพุซซี่
หืม
สบายพื้น
นะสปายพุซซี่ นะครับผมเดี๋ยวเราจะ หิ้วเครื่องขึ้น
เมียชื่อเกต
ขึ้นมาหิ้วเครื่องขึ้นมาแขวนเครื่องเลยแล้วก็จะดูว่าน็อตที่ว่าเขาไปเชื่อมมาเนี่ยมันตรงกันไหมตอนนี้ยังไม่ได้ทาบยังไม่ได้อันนี้เลยยังไม่ได้วัดเลย นะครับก็เครื่องก็ประกอบเมื่อคืนกับไอ้เจมส์ซัง แม่งโคตรแบบทุลักทุเลเลยริมอะไรก็ไม่มีโอ้โห แบบยากมากนะครับกับคันนี้แบบปัญหาเยอะมากจริงๆแค่ดูหน้าเจ้าของปัญหาก็เยอะอยู่แล้ว นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ว่าเราหิ้วเครื่องขึ้นดีกว่านะครับผมไป
ใช่
ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่
ยังยังยัง
ไอ้เหี้ยแม่งดึกดึกแล้วเริ่มไป
ยัง ยังยัง ยังยัง
นะครับผมก็คือ ปั๊มติ๊กนะครับต้องได้เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับน่าจะต้องได้เบิกเป็นของศูนย์ไม่เอาแท้โรงงานไม่เอาเอาแท้ศูนย์
ท้ายคลิปนี้นะคะ พี่แป้งก็ขอฝากนะคะ แอท บี เอ็น เก้าเก้า นะคะ ไว้เป็นส่วนหนึ่งในเอ่อในความคิดของน้องๆนะคะ อย่างน้อยหารายได้เสริม แอท บี เอ็น เก้าเก้า ช่วยน้องได้นะคะ เจ้านี้ไม่มีโกงนะคะ ไม่เคยโกงใครด้วยนะคะ บริการรวดเร็วทันใจบริการ True Money Wallet ได้ด้วยนะคะ ฝากถอนโอนไวจ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
เราจะมาดูแขวนเครื่องแล้วนะครับผมนี่เป็นไงแต่ยังไม่ได้ขันอะไรนะครับเพราะว่า ตอนนี้แม่ง เปิดสวิตช์ไฟไม่มาไม่รู้ว่าลืมเสียบปลั๊กตรงไหนหรือเปล่า
เบอร์เบอร์แล้ว
เบลอร์แล้วแบบเพียวหมดแล้วตอนนี้ นะครับผมทุกครั้งที่เสียบเออเปิดสวิตช์นี่คือขึ้นเลย
ปกติเลยพี่
แต่ถ้าใครรู้นะครับก็โปรดคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังหาไม่เจอว่าเอ้ยแม่งไฟมันไม่ขึ้นนะครับผมทั้งทั้งที่เปลี่ยนแบตใหม่แล้วด้วยนะครับ นะครับประมาณนั้นนะครับผมโอ้โห รถหรือขยะวะเนี่ย ฮะ
พี่ดูจากเบาะดิ
บอกขึ้นลา
เบาะขึ้นลาคิดดูดิครับทุกคน อันนี้จะเอาไปหุ้มใหม่ไหม ไม่แต่เอาไปหุ้มใหม่ไม่เท่าไหร่นะครับต้องบอกเลยว่ามี
สองร้อยห้าสิบเอง
เออ
ถ้าปาดแล้วก็สามร้อยพอดี
ใช่ หุ้มสีแดง
มึงขายทิ้งไปขี่รถไฟฟ้าปะ
นะครับผมก็เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ตอนนี้แบบใช้เสียงได้ไม่เยอะแล้วเพราะว่าเดี๋ยวแบบว่าจะยิง ยิงขันน็อตให้เข้าก็ใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเสียงมันดัง
เมื่ อกี้เจ้าที่มาเตือนแล้ว
ลุงข้างบ้านเอาแล้ว ก็ต้องเกรงใจเขานะครับผม แต่คือเราก็แบบ safe safe ลงมาเยอะมากเมื่อก่อนนี่แบบโอ้โหปุ้งป้องปุ้งป้อง
กลางคืน ตีสี่แม่งยังยิงอยู่เราโปร่งพลางโปร่งพลาง
ใช่ เออ นะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับผมมันเงียบไปแล้วนะครับผม
สี่ทุ่มก็โดนด่าแล้ว
<laughs> ก็ฝากไปด้วยสำหรับเวฟปาวานลูกห้าสี่ไม่รู้ว่าจะได้กี่ จี หรือว่าต้องบอกว่าคนขับเท่าไหร่
แปดสิบโล
แปดสิบโล
จะเก้าสิบแล้วมั้ง
แปดสิบสามแปดสิบสี่
โอ้โหน้ำหนัก โอ้โหน้ำหนักเท่าพี่เลย โอ้โห
อายุเท่าไหร่นะ
อายุเท่าไหร่
สิบเจ็ด
อายุสิบเจ็ดเด็กกระโปงนะเด้ง
สิบหกสิบเจ็ด
เออ นะครับผมก็โปรดติดตามไว้ด้วยนะครับผมกับเจ้าปลาวาฬคันนี้ก็มันแบบถามว่าสมบูรณ์ไหมไม่สมบูรณ์หรอกเพราะว่าสภาพรถโอ้โห เละเทะมากมายแต่ทำให้มันกลับมาวิ่งได้ก็ถือว่าน่าจะไปได้นะครับผม
ไม่ให้มันขี่ได้ก็พอใจแล้ว
ใช่ใช่ใช่นะครับผม
รถแม่งไม่น่าทำได้
ใช่นะครับผมก็
โครงเคิงพังหมด
ฝากไปด้วยสำหรับเจ้าปลาวาฬคันนี้ถ้าเจอที่ไหนก็เสิร์ฟได้เลยเชิญเสิร์ฟเลย
อืม
แดกแดกให้หลับ
อืม
เออเดี๋ยวเราไปเลยรถวิ่งร้อยยี่สิบ จี อย่างเงี้ย ได้ปะ
ต้องกลัวหรือเปล่า
เอ้ยตะกลัวหรือเปล่า
โดนแดกกันยิ้มเลยนะมึง
ไอ้คิดไอ้คิดว่าไหวป่ะล่ะ
ไม่ต้องไหว
เอ้ย
ตอนนี้เราคุยกันเหมือนคนเมาเหล้าอ่ะแบบไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยง่วงนอนอ่ะ
เออ โอเคก็ฝากไว้ด้วยกับเจ้าประวันลูกห้าสี่ชักเดิมกล่องเดิมนะครับ
ห้าสี่ชักเดิมกล่องเดิมแต่ไม่ใช่คันนี้
ก็ เออคันนี้แหละหาเอ้ย
ไม่มีปลากินนะไม่มีปลากินไม่มีปลากิน
แม่ง ปั่นคนดูอีกแล้ว นะครับผมไว้เจอกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายไปละโคตรง่วงเลยเด็ด